สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้านะครับ พี่น้องทุกคนครับผม วันนี้เหมือนเดิมนะครับผม บางพระครับ มากับเซียนส่งตรงมาจากสกลนครเหมือนเดิมครับผม นี่นะครับ ก่อนทำงานก็ตามวิถีครับชาวบ้านทำมาหากิน ประหยัดกับข้าวได้นะครับผม นี่ครับบรรยากาศรอบบางพระ เป็นไงครับเซียนพอได้ไหมครับแหนี้ พอได้ต้มเนาะ โอ้โห โอ้พอได้กินครับ พอได้กินแหนี้
มีปลากดน้ำครับ
มีปลากดด้วยนะครับผม
โอ้ยเจ้า
โอ้สองตัวตัวใหญ่ๆเดี๋ยวแป๊บ นี่นะครับผม นี่นะครับผม แหเดียวครับผม สบายสบายนะครับ นี่ครับหากับข้าวตอนเช้าครับ พอได้กินนะครับ พี่น้อง พอได้กินอยู่
สามตัวนี่หว่า
สามตัวปลากดอ้อฟุกปลากดวันนี้ฟุกปลากดได้กินแล้ว แกงปลากดใส่หน่อไม้ส้มเนาะเซียนเนาะ นี่ครับผม ครับ